เติมที่ฮันช็อปไลน์ ถูกกว่าชัวร์ เติมที่ฮันช็อปเติมไวด้วยเติมที่ฮันช็อปไลน์ทักไลน์เลยเติมที่ฮันช็อปไลน์ Let's go to her shop. Let's go to her shop. Let's go to her shop. ไม่ว่าจะว่าเวลสแนปฟรีไฟว่าโลอาโอ
Mission start!
พร้อมโจมตีแล้ว ลุย ต้องอดอาหารแล้ว
แรงสังหารขั้นสุดยอด
Mission
ขอบคุณทุกคนมากบุญคุณนี้ฉันจะไม่มีวันลืม
เพื่อนกันทั้งนั้นไม่ต้องเกรงใจ ความจริงก็คือมีคนใช้หินผลึกเป็นแกนขับเคลื่อนสร้างอสูรผลึกพวกนี้ขึ้น
หินผลึกเหรอมันอันตรายขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้อ ถ้ามันเป็นสมบัติจริงๆเราทำไมคนต่างถิ่นถึงมอบมันให้กับพวกเราล่ะฮะ
แกกับพวกของแกออกไปจากเมืองคำเต้ซะ
นายนี่แปลกจริงๆมันก็แค่หินมันจะมีอะไรชั่วร้ายได้เล่าไม่คิดจะตามหาเจ้าบ้านที่สร้างอสูรผลึกเหรอ
เอาละเอาละอย่าไปฟังเรื่องไร้สาระพวกนั้นเลย
ต่อจากนี้ไปเราจะไม่เชื่อคำพูดของพวกต่างถิ่นอีกแล้ว
ท่านอาเมียขออภัยที่เข้าใจท่านผิดโปรดให้อภัยด้วย
ไม่เป็นไร เรื่องนี้เป็นแผนชั่วของใครสักคนแน่นอนไม่ใช่ความผิดของพวกเธอ
ตอนนี้ยังยืนยันไม่ได้ว่ายังมีอสูรผลึกที่คนสร้างเหลืออยู่อีกเท่าไหร่ บอกมาเถอะเราจะช่วยกระชากหน้ากากผู้อยู่เบื้องหลังออกมาให้ได้
ชาวบ้านส่วนมากน่าจะอยู่ที่ปลอดภัยแล้วฉันจะพาพวกนายไปเอง
Mission start!
Hey!
Thank you. Thank you.
ต้องอดอาหารแล้ว พร้อมโจมตีแล้ว ลุย มักซู
แรงสังหารขั้นสุดยอด
Mission complete!
ไอ้หัวไม่ท่านมาโคน้องคุกิทำไมถึงมาเอาป่านนี้
เอ๊ะ พวกนายรอพวกเราอยู่ที่นี่เหรอ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ให้ตายสิดูท้องฟ้าดูพื้นดินนี่สิไม่รู้สึกว่ามันผิดปกติเหรอ
แต่นี่เป็นสิ่งที่คาดการไว้แล้วนะ
ทุกท่านหากไม่จับคนสร้างอสูรผลึกสถานการณ์ของเมืองคังเต้จะยิ่งแย่นะ คิดให้ดีๆช่วงนี้เจอหินผลึกสีม่วงนี่ที่ไหนบ้าง
ไม่ใช่กองทัพสร้างหรอกเหรออีกอย่างเมืองคำเต้น่ะไปผลิตของบ้าๆแบบนี้แน่
หรือว่าพ่อค้าอัญมณีต่างถิ่นนั่น
พ่อค้าอะไรเล่าให้ฟังหน่อย
พ่อค้าต่างถิ่นตาเดียวเอาอัญมณีหายากมาขาย หินสีม่วงของเขาแพงมากในเมืองคัมเต้ไม่มีใครซื้อมันได้
ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนรีบพาฉันไปที
Mission start!
มังชู มังชู
Thank you.
แรงสังหารขั้นสุดยอด
แล้ว เฮ้ย พร้อมโจมตีแล้วลุย มังชู ต้องอดอาหารแล้ว
แรงสังหารขั้นสุดยอด
เฮ้ยพร้อมโจมตีแล้ว
Mission complete.
ที่นี่วิวไม่เลวเลย นี่พวกเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
หุบเขากษัตริย์เป็นวิวที่สุดยอดมาก ใจกลางมีผู้คนอยู่จำนวนมาก เป็นที่ที่พ่อค้าชื่นชอบ
วันนี้พ่อค้าอัญมณีคนนั้นไม่ได้มาที่นี่นะ
เขาขายแพงมาก คงจะขายไม่ได้เลยย้ายไปขายที่อื่นแล้ว
คนคนนี้คงปลอมเป็นพ่อค้าอัญมณีเข้ามาในเมืองคำเต้เพื่อหาเครื่องสร้างอสูรผลึก ตอนนี้เขาบรรลุเป้าหมายแล้ว ไม่น่าจะมาที่นี่อีก
ไม่นะ หินนั่นอาจจะขายยากในเมืองคำเต้ แต่ในตลาดมืดนั้นฮิตสุดๆเลยล่ะ
ทำไมถึงรู้เรื่องพวกนี้ได้ล่ะ หรือว่าพวกนาย
ท่านซิดบอกว่าอัญมณีพวกนี้ดูไม่มีค่าเมื่ออยู่ที่นี่ ตลาดมืดเท่านั้นที่จะรู้ถึงมูลค่าที่แท้จริง
ซิดอีกแล้ว มีอะไรแปลกๆนะ
Mission start! Thank you.
บังซู ต้องอดอาหารแล้ว
Thank you.
บังซู
แรงสังหารขั้นสุดยอด
พร้อมโจมตีแล้ว ลุย บังซู
แค่นี้ก็พอแล้วใช่ไหม
พอแล้วพอแล้วกองทัพอสูรผลึกสุดแกร่งแม้อยากเห็นเร็วๆจัง
มอร์เดนฝีมือแกอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วจะทำไมล่ะ
ซิดทำไมทรยศเมืองคัมเต้และไปร่วมมือกับมอร์เดนได้ล่ะ
นายจะไปเข้าใจอะไรได้ร่วมมือกับนายพลมอร์เดนเป็นเกียรติอันสูงสุดนายพลไปก่อนเลยให้เจ้าเด็กนี่ได้เห็นความแข็งแกร่งของพวกเราหน่อย <laughs> จงคืนชีพราชาแห่งความมืด <laughs>
ต้องอดอาหารแล้ว
猎手就位。 Mission complete.
คิดไม่ถึงว่าท่านซิดจะลงเอยแบบนี้
มาลองคิดดูแล้วการที่เขาจ้างนายบางทีอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนก็ได้ เขาร่วมมือกับมอร์เดนแอบสร้างอสูรผลึกหุ่นเหล็ก แสร้งทำให้อาเมียตกที่นั่งลำบากและยืมมือของนายเพื่อชนะใจคน
ซับซ้อนจัง คนที่รวยและมีชื่อเสียงแบบเขาทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร
ความโลภเป็นสิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุด ช่างมันเถอะ คุกิไปเมืองแอนดรูกับฉันไหม
นายหมายถึงเมืองของนักผจญภัยเหรอไปสิแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะ พี่เอี่ยวส่งข่าวมาว่าทะเลตะวันตกมีเกาะปรากฏขึ้นเครื่องบินและเรือที่เข้าใกล้ล้วนหายสาบสูญอย่างลึกลับ
ฮ่าฮ่าพี่หมาพูดว่าอะไรอ่ะ
พี่หมาบอกว่านักผจญภัยทั้งโลกที่สามารถไขปริศนานี้ได้มีแค่นายกับฉัน
ฮ่าฮ่าพี่หมาพูดถูกคุกิฉันรอฟังการผจญภัยครั้งใหม่อยู่นะ ท่านครับซิดเป็นคนร้าย ชาวบ้านปลอดภัยดีแต่เรื่องการฟื้นฟูเมืองเกรงว่าจะแย่อีกแล้ว
ทำได้ดีมากแต่ตอนนี้ยังต้องระวังตัวอยู่ต้องปูพรมค้นหาในเมืองคำเต้ให้แน่ใจว่าไม่มีอสูรผลึกที่คนสร้างหลงเหลืออยู่ นอกจากนั้นต้องเฝ้าดูเขตนอกเมืองคำเต้ด้วย รายงานล่าสุดบอกว่าทัพมอเดนออกจากทะเลทรายไปแล้ว
โอ้พวกขี้แพ้นั่นกำลังเตรียมแผนใหม่งั้นเหรอฉันไม่ยอมหรอกนะ
พวกเรากำลังแกะรอยการล่าถอยของทัพมอเดนในทุกๆเส้นทางอยู่มีอะไรคืบหน้าจะรีบบอกคุณนะ